เดี๋ยวนี้ อ้าว
โอ้โห
งานอะไรวะ
รู้ไหมเมื่อกี้เลเซอร์ห้าตัวแรก
อะไรอ่ะ
รู้ไหมเมื่อกี้เฮ้ย
คืออะไรเล่าวะเนี่ย
รู้ไหม รู้ไหมเมื่อกี้ rocket สามสาม
คืออะไรอะมาได้เหรอ
รู้ไหมเมื่อกี้ rocket สามตัวแล้วก็เลเซอร์ห้าตัวลุมยิงคนเดียวอะ
โอ้โห โอ้
สงสารว่ะเฮีย
เรื่องไม่ได้ครับ
กี่ตัววะเนี่ย
อะไรวะ วะเขาเหนื่อยมาได้เหรอ
มึงหันหลังมึงหันหลังมึงหันหลัง เราเกิดอยู่นะจ๊ะ
อะไรวะเนี่ย เร็วเร็วเร็ว
อู้
เดี๋ยววะ
โอ้กี่ตัววะเนี่ย
โอ้ โห ไม่ไหว
อย่าอย่ามาฟาดกับ
โอ้ ย
อย่ามาฟาดกับทะเลไม่ได้เฮีย
พอเขาเคยมาได้มาโอ้โห
อย่ามาฟาดกับทะเลไม่ได้
โอ้ โอ้ โอ้เหลือมันหนึ่งแล้วสวย นั่งจอดอยู่ไม่ไม่ตกถูกไหม
ใช่ใช่ใช่กูเอง
กูยังไม่โดนก่อนแล้วโอ้โห ตาย
เถื่อนไหมเถื่อนไหม
มา
เถื่อนไหม
เหนื่อยเหี้ยอะไรอ่ะ หน่วยกูไว้ โอ้ย
ตายพร้อมกันไอ้เหี้ย
แมวมันยิงนะว่าว่าเลยกูอะ
กูกู rocket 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 แรงไง
ไวมากเลย ยิงมันยิงก็รู้หมดเลย
กูกูยิงสามนัดไม่ร่วงแล้วเนี่ย
เริ่มละเริ่มละฝั่งไฟเริ่มมานะฝั่งเริ่ม อืมเริ่มมาคน ไอ้เหี้ย
ไป
เป็นกูเหรอ
ใช่แม่งบอกแล้ว rocket แม่งแรง
ตัวได้ไงอ่ะกูยิงเลเซอร์ด้วย
ยิงยิงดักไง
วะ สุนกูหมดปืนปืนกูหักไอ้มึงตายอ่ะไว้ไม่ตาย
ยังยังไม่ตาย
ไปไปไป พอทำไมไม่ได้เกิดขึ้น
โอ้ย specialist สองตัว
เฮ้ไปอ่ะ รู้ว่า เลเซอร์มันหมดว่า
ไอ้เหี้ย specialist
รู้ก็สองตัวนี้ ว้า โอ้ย
กูกำลังโดน specialist เล่นเล่นอยู่เนี่ย
ใครมันยิงอะไรวะเนี่ยโอ้ยเพื่อนเป็น
ไอ้เหี้ยโคตรเถื่อน
มีกูรู้ต้องเป็นแน่นอน
เออยังยังกูยังลบกูยังลบอยู่
ว่า มาดูดู
ยังยังข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อะไรวะเนี่ย อ้า
ลมยิงไอ้เหี้ยลมยิง
ครับ หูตึงจริงเว้ย
ไอ้เหี้ย rocket สามตัวไอ้เหี้ย rocket สามตัวลมคนเดียว
เล่นตรงนี้ว่ากูตึงเลยดิ
ใช่ใช่
วะ
โอเบรีเฮเตอร์ได้เป็นตัว
ตายเหี้ยวัวเด้อ
งั้นเดี๋ยวกู งั้นเดี๋ยวกูไปเลเซอร์บ้างแล้วกัน
เออแบบ วายเหี้ย ไอ้วีว่าจะวุ่นวายไหมวะ ไอ้วี
อะไร
ถามว่ามันวุ่นวายไหมวะคลิปเนี่ยว่าวุ่นวายไหม
อะไรนะ
ว่าคลิปวันที่ยี่สิบแบบวุ่นวายไหม
คุณวาย
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้กูเป็นเลเซอร์สองกระบอก
เฮ้ยเอามาได้ไปแล้วถ้าเราเราเรา
เออเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยไม่หากันไม่หากันไปไหนกันหมดวะ
เย้
อ้า
ทำเพลงไปไปไอ้ร้อยมีว่า
นัดเดียวจอดเลยอะ
สองดอกตาย มีความเห็นมาได้เริ่ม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 ไปแล้ว ก็ไม่แน่เว้ย กูเห็นตั้งสามตัวเหรอสี่ตัว กูก็สามมาสามมั้ง ได้มาสี่ตัว
โอ้ยบับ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 
ไอ้ดีมันอยู่ไหน
กูเป็นไอตัวเลเซอร์เหมือนเดิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาจากไหนวะ
โอ้ยปืนปืนกูหายไปหนึ่งกระบอก
อยู่ดีก็พักเถอะมาได้มันกลับมาเฉย
เลเซอร์สามกระบอกลุมยิงลุมยิงอ่ะ
ดวง สี่หา
โคตรน่ากลัวเลย
คิดดีก็มาแล้วมาแล้วถามเรื่อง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  อยู่เลย ทีนี้มีคิดว่าอะไร
อือฮึ
ใครมันยิงหนองมือฟ้าวะน่ะ
รู้ดีเนาะ กูเอง ปีกมึงน่าสนใจนะ
ได้ไม่ได้
<laughs>
ตุกไว้เนี่ย
นี่เป็นโจ๊กละ
ก็ตุกว่ะ อันกูไม่ไม่กระตุกกับเขาเลยจริงๆไม่กระตุกเลยเนี่ย
อืม รอเกิดอยู่นะเว้ยรอรอกูรอมันเกิดอยู่นะเว้ย
มา เนี่ย
เลเซอร์อมตะมั้งเหี้ย
คือเกิดมาได้เลยวะ ดวง
มันก็จริงเวลาเลเซอร์อมตะเนี่ย
โอ้
โอ้โอ้โอ้ เออ
เกิดเรื่องมันเป็นล่างตอนท้ายกูใหม่กูไม่แน่นะกูไม่แน่กูกูไม่แน่
อู้ ไม่ ไม่แน่แล้วไม่แน่แล้ว
บอกเลย ภาพโคตรดีภาพ ดีภาพ
เราเปิดเยอะเราเราเราไม่เปิด
บอกว่าดี ร้อนดี
เออ
โอ้โห
เย่เย่
ร้อน โคตรเลยบอกเลย
เออ
เดี๋ยว
โอ้มึงไปมึงจะไปล็อกเก็ตเหรอ
ยังไงวะ
มึงมึงให้กดคลิกอะกดคลิก
เป็นไงวะ ท้ายเนี่ยคือ อ่า
มึงมึง มึงรอล็อกเก็ตดูเลย
แล้วมันตกได้ไงวะเนี่ยเนี่ยต้องต้องทำเองทำไมนะ กองทัพคอยเกตบ้ามาได้วะ
ใช่
กองทัพหาอะไรวะกองทัพคอยคอยเกตบ้ามาครับยิงนี่แหละ
คลิกคลิก เยอะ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  มึงมองไม่เห็นกูหรอก
กูเล่าไปกูไม่ยกแล้วไอ้พวกเหี้ย
กูต่อยกูต่อยอินเตอร์เซนโต เซนเตอร์ล่วงได้
เอาว่ะ ดีอะเหี้ย
เอาเดี๋ยวมาด้าเริ่มกลับมาละ
ใช่ ยิงแล้วมึงมาฆ่าเรา
ไม่มีไม่มีแต่ทอเลต อันนี้พูดจริงนะไม่มีแต่ทอเลต
ไม่มีไม่มีหัวตัวเลย
มีมีนิดนึงมีนิดนึง
มามาดู นี่มา
ไม่มันไม่มีทำไมเนี่ย
ไอ้บีแบบคืออะไร
อะไรนะ
แบบคืออะไร
บ๊ายบาย
บางก็เลยก็ มา